มาที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับมาชมศึก SMM เจ้ามวยไทยครับเดินทางมาถึงคู่เอกของรายการแล้วครับ ศักดิ์สงคราม ภพธีรธรรมพบกับเอกฤทธิ์ ม.กรุงเทพธนบุรีครับ139 ปอนด์สำหรับผลการได้คะแนนครับในคู่ ที่ผ่านมาครับ หนึ่งละเล็กจิตเมืองนนท์ครับเอาชนะคะแนนกวางเงินมราชภัฏหมู่บ้านจอมเมืองไปด้วยคะแนน49-47 คะแนนทั้ง3เสียงครับ ครับคู่นี้ ศักดิ์สงคราม ภพธีรธรรมครับ หรือว่าชาวลิตหอมแก้วครับจากตาลสุมอุบลราชธานีครับ ปีนี้อายุ30แล้วครับแม่ยังแจ๋วอยู่เลยครับเนื้อตัวร่างกายชกมา85 ครั้งชนะ65 แพ้ 20 นะครับ ส่วนทางด้านเอกฤทธิ์ ม.กรุงเทพธนบุรีครับเจ้าของฉายาเหลี่ยมปริญญาครับ ชื่อจริงว่ากฤษดาเบขุนทศครับจากด่านขุนทศนครราชสีมาปีนี้อายุ 24 ครับชกมวย 95 ครั้งชนะ 79 แพ้ 16 ครั้งครับ มีอาจารย์เอกชัยเหลืองสะอาดครับเป็นหัวหน้าคณะครับ
ผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีวิทยา2ในพระราชูปถัมภ์
นี่ครับเป็นพิธีครับ มอบ พวงมาลัยครับบนเวทีเดี๋ยวได้รับชมความมันกันแน่นอนครับ เป็นมวยฝีมือด้วยกันทั้งคู่ครับ
กรรมการขับไทยประเทศ กรรมการดนัยภูศรีแก้ว
แต่ว่าทางด้านศักดิ์สงครามเนี่ย มีทั้งหมัดมีทั้งแข้งครับ โอ้วันนี้ คู่เอก มีสิทธิ์ไม่ครบยกเลยครับแฟนหมัดมวยครับต้องติดตามชมให้ดีครับ สามารถพยัคฆ์อรุณนะครับขึ้นถอดมงคลให้กับศักดิ์สงครามนี่ครับอาจารย์เอกชัยเหลืองสะอาดครับหัวหน้าคณะม.กรุงเทพธนบุรีครับขึ้นถอดมงคลให้กับเอกฤทธิ์ นี่ครับสามารถพยัคฆ์อรุณครับ เพชรฆาตหน้าหยกครับ หัวหน้าคณะภพธีรธรรม โอ้ศักดิ์สงครามนี่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะครับ30 ปีโอ้อายุห่างกัน6 ปีครับวันนี้ เคยพบกันมาแล้วครับ1 ครั้งครับ เป็นทางด้านศักดิ์สงครามครับ เอาชนะมาได้ โอ้ดูเนื้อตัวครับ ในวัย30 ปีครับ
ยกที่หนึ่งของคู่ที่ห้า
เอาครับเริ่มรับยกที่1กรรมการผู้ห้ามบนเวทีครับพิจิตรคมคง3ท่านเมื่อยคะแนนประภัยประเทศดนัยคงศรีแก้วและธวัชชัยทองฤทธิ์ครับ
ครับ เอกฤทธิ์นี่มกรุงเทพธนบุรีครับฉายาเหลี่ยมปริญญาครับกำลังศึกษาปริญญาโทอยู่ หนุ่มเด็กหนุ่มจากโคราชครับ มาดูไฟสองไฟล่าสุดของทั้งคู่ครับ ศักดิ์สงคราม ภพธีรธรรมนี่ก็ เป็นฝ่ายชนะคะแนนแสนสถานสสุรเดชมาครับแล้วก็ชนะคะแนนชมวกเพชรเพชรเกษมครับ ส่วนเอกฤทธิ์นี่ ก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนเพชรเอกเกียรติยงยุทธครับ แล้วก็เจอกับวัชระเล็กสสมหมายก็ไม่มีการตัดสินครับทางด้านของวัชระเล็กนี่โดนกรรมการไล่ลงไป ก็ยัง ไม่ชนะนะ
ครับ ก็วันนั้นนี่ไม่มีการตัดสิน
ครับก็
นะครับแต่ว่าถือว่าผลงานก่อนหน้านั้นนี่ถือว่าใช้ได้เลย
ใช
สำหรับเอ่กฤทธิ์ เอาครับมาดูครับ มวยรุ่นพี่30เจอมวยรุ่นน้อง24ครับ
ครับ
รุ่นราวคราวเดียวกับผมเลยครับเจ้าเอกฤทธิ์เนี่ย มีดีที่แข้งซ้ายส่วนศักดิ์สงครามก็มีดีที่แข้งขวาหมัดขวา เตะขวาต่อยขวากับเตะซ้ายต่อยซ้ายครับวันนี้ดวลกันครับ
วันนี้ครับอาจารย์เอกชัยเหลืองสะอาดครับอยู่ที่มุมของทางด้านเอกฤทธิ์ครับมา ตามสไตล์ครับเสื้อแดงครับ
เป็นเคล็ดครับ
เป็นเคสครับแกเกิดวันอาทิตย์ครับแกไม่ได้อยู่เสื้อแดงแต่อย่างไร
ถือเคล็ด ใช่แล้วเป็นเคล็ด นามสกุลเหลืองสะอาดแต่ใส่เสื้อแดง
<laughs>
ศักดิ์สงครามมีหมัดนะต้องระวังต้องระวังทั้งคู่ครับอาวุธแรงครับ
ใช่แม่ดูลีลาดูแววตามุ่งมั่นจริงๆครับเอกฤทธิ์
ดูแล้วครับ
แก ใช้สายตาข่มขู่ไว้ก่อน
ใช่ครับพลเปเนี่ยเตรียมหามเลยครับแค่สนามเตรียมสอยครับ นี่ครับทีมหมัดซ้ายนำไป ยังดูชั้นดูเชิงครับยังไม่ถึงกับขั้นแรก แต่ต้องออกกันบ้างครับเดี๋ยวนั่นแหละครับ <laughs> พูดยังไม่ทันขาดคำเลยครับ
<laughs> กรรมการพิจิตรพรหมคงครับ
ไม่พอใจครับ ต้องออกอาวุธกันหน่อยครับ
โดนเข้าไปแล้วครับ
ยับซ้าย สายหมัดยับนำครับ มีหมัดหน้ายับนำเอกฤทธิ์ เขาบอกว่ามวยซ้ายเนี่ยได้เปรียบมวยขวาจริงหรือเปล่าต้องดู แต่สถิติเนี่ยศักดิ์สงครามได้เปรียบนะ
ครับ
เอาชนะมาครั้งหนึ่งครับโอ้โห้
โอ ยฐานแข็งแรงไหมอย่างนี้
โอ้โห หัวทีเดียวร่วงครับ แม่ทักแบบนี้อย่าทักกันเลยครับ
<laughs> โดนเตะไม่พอแถมยังล้มลงไปอีก
ไม่เจ็บนะแต่ค่อนข้างจะเขินเล็กน้อย
แต่ก็ยังยิ้มได้ เอาละครับหมดยกที่หนึ่งครับเดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อครับ ครับกลับมาที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับคู่เอกของรายการครับวันนี้ศักดิ์สงคราม ภพธีรธรรมครับเจอกับเอกฤทธิ์ ม.กรุงเทพคนธนบุรีครับคนนี้แหละครับ เมื่อสักครู่นี่ช่วงพักยกนะกรรมการพิจิตรพรหมคงครับ ไปที่มุมของทั้งคู่เลยครับทั้งมุมแดงศักดิ์สงครามแล้วก็มุมน้ำเงินเอกฤทธิ์ครับบอกว่าต้องชกนะครับเวทีนี้ต้องชกครับไม่ใช่เต้น
ถ้าเต้นนี่ไปเวทีคอนเสิร์ตครับ
ครับ
เอาแล้วเวทีมวยต้องสู้แล้วเดินแล้วครับศักดิ์สงคราม ต้องดูครับ ใครจะเป็นคนนอนครับ วันนี้ได้ลุ้นโอ้โห
โอ้โหนี่แหละครับแม่ ลูกศิษย์ของจอมถีบครับโดนถีบเขาแล้ว
โอ้สามารถพยัคฆ์อรุณเนี่ยถีบพลิ้วนะ
ถือว่าจอมถีบคนหนึ่งเหมือนกันแหละครับแม่
แต่วันนี้ ลูกทีมยังแข้งหนักอยู่ครับหนักนี่คือยกไม่ขึ้นนะฮะ
เอาแล้วครับต้องเอาแล้วครับโดนเข้าไปโดนลูกคมศักดิ์สงคราม
เอกฤทธิ์บอกที่แพ้ไฟที่แล้วเนี่ยซ้อมน้อย วันนี้ซ้อมมาเป็นเดือน
ครับ
ไม่กลัวแล้วครับ
เอาแล้วครับดูครับแววตาแกแม่หมัดแกครับโอ้โหดู ท่อนแขนท่อนขาครับ นี่แหละครับพยายามซ้ายศักดิ์สงครามอ้าวโดนหมัด พยายามจะเอาคืน
ครับรู้ทางกันดีครับเจอมา ศักดิ์สงครามนี่ยังไม่เร่งครับ โอ้โหโดนขวาเข้าไปขวาก็ได้ซ้ายก็ได้ครับเอกฤทธิ์ ต้องดูยาวๆแล้วครับแบบนี้ โอ้ศักดิ์สงครามมุมนี้ใหญ่กว่าเห็นชัดเลยครับ แข้งขวาโอ้โหเอกฤทธิ์ตอนนี้จัดให้ไป 2-3 ดอกแล้วครับ ศักดิ์สงครามนี่ ยังเป็นพ่อบุญรับอยู่ครับ
โอ้วางซ้ายไปแม่ แต่แกมีหมัดรบกวนนะเอกฤทธิ์นี่ ลำบากเหมือนกันแหละครับ ต้องชกไปคิดไปแล้วครับกรรมการวิจิตรก็สับครับเร่งออกอาวุธ
อ้าวเน้นเจาะยางบ้างครับ เล่นบนไม่ได้เล่นล่างดีกว่า โอ้ยจะมีศอกครับแข้งขวามาคืนขวาโอ้โห แม่คืนแต่ละดอกเนี่ยครับ
หนักหน่วงรุนแรงเลยครับอย่างนี้
เอาละครับขยับออกมา ศักดิ์สงคราม2ยกนี่ยังทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยครับ โอ้ยโตได้หนักๆเหมือนกัน ดูครับเน้นที่เจาะยางแล้วครับศักดิ์สงคราม ทีมซ้ายแยบไป เอกฤทธิ์เนี่ยจังทีมสกัดมาไม่ให้ทำ
เอาละครับก็ต้องหาทางกันแหละครับ
เจาะตรงไหนดีครับ
ศักดิ์สงครามเพราะว่าจุกจิกเหลือเกินครับเอกฤทธิ์ ทั้งหมัด แย็บสกัดเอ้าโดนเจาะยางเอ้าหมัดเอาคืน
เอา
ซ้าย
จับได้คืนขวาว่าดอกนี้ทำสวยครับ แม่เอกฤทธิ์ก็ยังได้คืนไวครับ บังเอาไว้ อ้าวต่อยขวามาโดนเหมือนกัน ดูครับเอกฤทธิ์นี่มาทุกลูกเลยครับ
หมดยกที่สองครับแม่ยิ้มให้กันครับเดี๋ยวมาว่ากันต่อครับ กลับมาว่ากันต่อครับยกที่3ครับคู่เอกของรายการครับศักดิ์สงคราม ภพธีรธรรมครับวันนี้เจอกับเอกฤทธิ์ ม.กรุงเทพธนบุรีครับ
สู้กันต่อครับ ศักดิ์สงคราม2ยกที่ผ่านมาต้องบอกว่า โดนเอกฤทธิ์ไปหลายขนาดเหมือนกันนะ แต่ว่ายังถือว่าเป็นการดูชั้นดูเชิงกันครับ ยกนี้ครับน่าจะมีอะไรให้เห็นมากขึ้นครับ แข้งซ้ายมาโอ้โดนขวาโต้
แม่แกโต้นี่แกเข้านะครับชายโครงทางด้านซ้าย
เอกฤทธิ์เป็นประเภทซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ครับ
แล้วดูครับ แก
หนักทั้งคู่ครับ
ครับ
เอาศักดิ์สงคราม แข้งซ้ายโอ้ยโดนหมัดสวนมา ดูครับจะทำอย่างไรครับจะหาช่องทางไหนทำกันครับ ยืนปักหลักแรกกันอยู่กลางเวทีจับได้แล้วโอ้โหโดนหมัดเข้าไปโอ้ยเมาครับแบบนี้โอ้โหศักดิ์สงคราม ไปจับพลาดโดนเลยครับ โอ้โหโดนเข้าไปเต็มใบหน้าเลยครับเซเลยครับ
อ้าวยังไงแม่ โอ้โห ลำบากแล้วครับอย่างนี้
โอ้โหประมาทไม่ได้เลยครับ ไปจับขาคู่ต่อสู้ครับโดนคู่ต่อสู้สวนหมัดมา โอ้โดนไป2ดอกนี่เสียอาการเลยครับ
น่กองเชียร์ก็พลอยเสียวไปด้วยเอาโดนเข้าไปครับยังมีคืน
ศักดิ์สงครามก็ยังเดินหน้าเข้าหาต่อเนื่อง ทีมซ้ายแม่ขวาเอกฤทธิ์ยังถีบสกัดเอาไว้ เตะขวาได้ดอกหนึ่งครับโดนซ้ายโต้นี่ครับหนักทั้งแข้งขวาแข้งซ้าย ไม่ละความพยายามเดินต่อครับ
โอ้แม่จังหวะทีมนี่ เข้าไว้สุ่มสี่สุ่มห้านี่หงายหลังกระเด็นกลับมาเลยแหละครับถ้าโดนอย่างนี้
นี่ครับบังไม่อยู่จริงๆครับ แข้งเอกฤทธิ์โดนอีกแล้วครับ โอ้โห ช่วงนี้นี่หลายขนาดครับ โดนไปหลายแข้งครับ โอ้ยโดนหมัดซ้ายยังทนได้โอ้โหพยักหน้าบอกเอาอีก <laughs> แต่โดนบ่อยๆไม่ดีนะครับศักดิ์สงคราม
แกผลักเอาดื้อๆเลยครับ นี่แหละครับซ้ายเอาลากมาเอาคืนมากโอ้ย
เอาละครับ
ทันควันครับทันควัน
ลูกนี้ครับถือว่าใช้ได้เลยโดนแข้งขวาคืนไป ศักดิ์สงครามเริ่มมีกำลังใจครับหลังจากได้ลูกหักล้มไปหนึ่งดอก เอาละหมัดขวาตรงแลกหมัดแล้วครับพี่แปะ มาเรื่อยๆเหมือนกันกับศักดิ์โอ้โห ปลายเท้าเข้าหน้าเลยครับดอกนี้
อ้าวลากอีกทีหนึ่งว่าโอ้โห หมดยกที่3ครับเดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อครับ ครับมาดูภาพช้าๆนี่ครับโอ้โหแข่งปริญญาครับ
หนักทั้งขวาหนักทั้งซ้ายครับพี่แป๊ะคนนี้
นี่ครับเกี่ยวแม่แล้วดูครับจะพยายามสลัดแล้วดูหมัดครับ อาวุธแกหลากหลายจริงๆครับเอกฤทธิ์ดูครับ
นี่ครับ โดนไป2ดอกเนี่ยครับดอกสุดท้ายเนี่ยโอ้โหเมาครับ ออกอาการเลยครับศักดิ์สงคราม โอ้โหโดนลูกนี้ไปลืมอายุเลยครับ
ครับผมเอาละครับมาว่ากันต่อครับยกที่สี่
ยังคู่ขี้นะคู่นี้
รักใครชอบใครก็ว่ากันไป
ยกที่4แล้วครับ ของคู่เอกนำรายการครับ เดินหน้าเลยครับศักดิ์สงครามแข้งขวา
เอาละครับต้องเดินแล้วครับศักดิ์สงคราม ยกที่แล้วโดน ยกนี้ขอหน่อยขอหน่อย
ดูครับเข้าแล้วตั้งกำแพงไว้ครับ ศักดิ์สงครามยังเดินต่อเนื่องสามารถติวอะไรมาครับเอาออกมาใช้ครับ
ต้องดูติวอะไรมาพี่มาศขา
เอาต่อยขวาเตะขวาแม่โดนถีบสกัด ดูครับวันนี้เอาฝีมือมาสู้ครับ
เหลี่ยมครับเหลี่ยมปริญญาไม่ได้มาเพราะโชคช่วย โอ้โหดู
ทีมงานของสามารถเร่งให้ ทางด้านศักดิ์สงครามเนี่ยเดินครับ เอาต่อย โอ้เอกฤทธิ์ดูครับ ยังไงจะทำยังไง จะเกี่ยวไม่ลงครับประกบในตี โอ้โหโชว์ผิวเลยครับยกนี้เอกฤทธิ์ เตะซ้ายไปซ้ายอีกดอกขวาอีกดอก โอ้โหได้ทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วครับเอกฤทธิ์ เอาศักดิ์สงครามยังไงครับต้องต่อเนื่องกว่านี้ครับ โอ้โห ชั่วโมงนี้ชั่วโมงสูสีครับพี่แป๊ะ
ครับโอ้โหดูครับคนละที ที่เองข้าไม่ว่าที่ข้าเองอย่าโวยแม่มีหมัดเอาขวาแม่มีเข่าคืน
โอ้โห โอ้ตอนนี้วัดกันดอกต่อดอกแล้วครับ เอกฤทธิ์ จะรับเยอะไม่ได้เหมือนกัน ส่วนศักดิ์สงครามนี่ต้องบุกให้ชัดเจนต่อเนื่องครับโดนคืนขวา โอ้โหก้านคอเลย แม่
อ้าวอ้าว ต่างคนต่างไม่ยอมกันแล้วครับตอนนี้ โอ้โห
เดินไล่ครับ ปั่นป่วนไปหมดแล้วครับตอนนี้
แม่
ศักดิ์สงครามเนี่ยได้ลูกขยันนะครับยกที่สี่
โอ้โห
ประกบในอีก ตีโอ้โห ทำได้ดีครับ เดินหน้าต่อครับโดนขวา ที่สำคัญเนี่ยต้องบังแข้งของเอกฤทธิ์ให้ได้ครับ เตะขวาเอาคืนไป ศักดิ์สงครามเนี่ยเดินต่อเนื่องเลย ขย่มได้ไหมตี ตี โอ้โหสองดอกนี้ครับ เดินต่อครับศักดิ์สงครามแข้งขวาเอาคืนขวา ขวาคืนมาโยนเข่าเอามา โอ้โหทันกันเหลือเกิน
ครับ
โอ้เดินหน้าทำอย่างเดียวครับยกสี่ครับ ศักดิ์สงคราม เดินนี่ลืมอายุเลยว่าปีนี้30
30 กับ 24
เอาครับใครจะแจ๋วกว่าครับโดนขวาโต้ ประกบในอีกรอบ ใครจะตีได้ยังไม่ถนัดครับออกมาใหม่ครับออกมาใหม่
หมดยกที่ 4 ครับมาเดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อครับ เอาละครับมาดูภาพช้าๆในยกที่ 4 ครับของคู่เอกนี่เลยครับโอ้โหศักดิ์สงครามก้านคอเอกฤทธิ์ครับ
โอ้โหนี่ถ้าเป็นเทควันโดเนี่ย3 คะแนนเลยครับ โอ้เล่นของสูงครับ เอาละครับยังไงครับคู่นี้จะจบอย่างไรครับ ยกสุดท้ายมีคำตอบครับพี่แป๊ะครับ
ครับ
เอาละครับเดินเข้าไป พยายามจะทำครับ โดนขวาโต้มา โอ้โห แม่โดนหนักๆแบบนี้ เอกฤทธิ์ก็ยังใช้สไตล์เดิมครับ ตั้งรับครับโดนขวา เอาจับได้จะเคลียร์คืนขวาไปโยนเข่าเข้าไปอีกทีหนึ่ง เอาละครับ ศักดิ์สงครามว่ายังไงครับ เอกฤทธิ์ โอ้โหแม่ลูกจุกจิกแกเยอะครับวันนี้ เคยแพ้มาครั้งหนึ่งนี่ไม่เกรงกลัวเลยครับ โอ้โห ยังไงครับ โอ้ดูช้าลงไปครับ ศักดิ์สงคราม โอ้โหดูครับแม่มีฤาษีบทยาด้วยครับ เอกฤทธิ์จะทำยังไงครับโอ้โหต่อยหมัด โอ้โหดูครับ เดินวนรอบเวทีแล้วครับ โอ้โหดูครับ เล่นฤาษีบทยาเลยครับ ในเวทีนี่เงียบไปแล้วครับพี่แป๊ะครับ
ครับ
ลองดูผลยังเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับ
ใช่ครับ
แต่มีขู่ด้วยครับศักดิ์สงคราม โอ้โห บทจะไม่ทำก็ไม่ทำเลยครับเอกฤทธิ์
หมดยกสุดท้ายครับ เดี๋ยวต้องมาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับ กรรมการพิจิตรพรหมคงนะครับรวบรวมคะแนนจากกรรมการทั้ง3ท่านครับ หันไปที่ มุมแดงครับ ทางด้านของ ศักดิ์สงคราม ภพธีรธรรมนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนเอกฤทธิ์ ม.กรุงเทพธนบุรีไปนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนครับเรายังมีอีกหนึ่งคู่นะครับฉัตรเพชรศักดิ์รังสิตเจอกับฉมวกเพชรจิตเมืองนนท์